สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป คลิปนี้นะครับเรามาสอนวิธีการดูว่าใครแท็กรูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆมาหาเราบ้าง วิดีโอต่างๆนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับผิดกฎหมาย หรือว่าลิงก์การพนัน หรือว่าลิงก์เกี่ยวกับรูปภาพ สิบแปด บวกวิดีโอ สิบแปด บวก เราสามารถดูได้ยังไง มาดูกันเลยครับ เราเข้าไปที่ Facebook กันก่อนนะครับ เพื่อทำการดูว่าเพื่อนๆแท็กอะไรมาให้เราดูบ้างครับ เข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นนะครับเราก็แตะโลโก้ Facebook ของเรา ตามลูกศรชี้ครับ แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ เข้าสู่หน้าโปรไฟล์ของ Facebook ของเรา เราก็เลื่อนเข้าไปข้างบนครับแล้วมาแตะตัวนี้ครับ ตามลูกศรชี้ครับ คือลูกศรตัวนี้ก็คือ ที่เขียนว่าโพสต์แล้วก็มาด้านขวาครับ ตามที่เราวงกลมไว้ครับ แตะเข้าไปครับเพื่อตรวจสอบตัวตรวจเช็คการแท็กครับ แท็กมาสู่เรา แล้วก็มาดูตัวนี้ครับคำว่าตัวกรองโพสต์ เลื่อนมาดูตัวข้างล่างครับ จะเขียนว่าโพสต์ที่ถูกแท็ก แสดงเฉพาะโพสต์ที่คุณถูกแท็ก แล้วก็โยกสวิตช์ด้านหลังครับ สวิตช์ด้านหลัง จากสีขาวให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นแตะเรียบร้อย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับนี่ครับคือที่เราโดนแท็กมาครับ แท็กมา แต่ของทางเรานะครับ ก็คือเราใช้ของชีลองฟาร์มแพะวัวนะครับ มีคนแท็กมาเยอะเลยครับ โดยเฉพาะแท็กเกี่ยวกับรูปภาพโป๊เปลือย สิบแปด บวก แล้วก็วิดีโอลิงก์วิดีโอที่ สิบแปด บวกโป๊เปลือยให้เรากดลิงก์เข้าไปดูรูปภาพดูวิดีโอ แล้วก็จะมีมาแวร์หรือว่าไวรัสต่างๆ ที่จะมาแฮ็กแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของเราครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ อย่าแตะไปดูหรือว่ามีลิงก์วิดีโอลิงก์ต่างๆ โดยเฉพาะลิงก์การพนันนะครับ เราไม่ควรแตะเข้าไปดูนะครับ อันนี้ครับเป็นวิธีการตรวจเช็คครับ ของทางเรานะครับก็โดนเขาแท็กมาเยอะเลยครับ เราก็ทำการลบทิ้งไปหมดแล้วเหลือ แค่รูปภาพแท็กที่แท็กเดียวครับ นี่นะครับวิธีการตรวจสอบการแท็ก ของเพื่อนๆเรามาดูตัวนี้ครับ ถ้าเราต้องการ ออกจากการดูแท็กก็คือแตะไปที่ ตัวที่เราวงกลมไว้เหมือนเดิมครับแตะเข้าไป จากนั้นก็มาดูที่ ตัวกรองโพสต์ ดูที่ โพสต์ที่ถูกแท็ก จะเป็น สวิตช์เป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับแล้วก็โยกสวิตช์กลับครับ โยกสวิตช์กลับ ให้เป็นสีขาวแตะเรียบร้อย รอสักครู่ครับแล้วก็แตะ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นรายการที่เราโพสต์ไปแล้วก็แชร์ครับ ประมาณนี้ครับ ลองไปทำดูนะครับถ้าใครติดตามรับชมจนจบคลิปวิดีโอก็สามารถ ตรวจสอบแท็กที่เพื่อนๆเราแท็กมาหาเราได้เช่นกันนะครับเพื่อป้องกัน การที่เพื่อนๆส่งลิงก์วิดีโอ ต่างๆหรือว่า เว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายมาให้เราดูเรากดเข้าไปดูหรือจะอาจจะโดน พวกแฮกเกอร์ ส่งไวรัสส่งมาแวร์ มาแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของเราครับ เอานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดี ครับ